ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอาเหมานะครับที่ได้บอลเต็งคัดเน้นๆนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับที่19นะครับมิถุนายน2564นะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็หยิบบอลมาฝากอยู่3คู่เลยทีเดียวครับเป็นบอล ยูโรนะครับนะคู่แรกนะครับฮังการีกับฝรั่งเศสนะครับเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับคู่ที่2เยอรมันพบกับโปรตุเกสนะครับ เตะเวลา 4 ทุ่ม 59นะครับคู่ที่3ครับ สเปนพบกับโปแลนด์นะครับเตะเวลา ตี 2 ตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับเมื่อคืนนะครับ อาเหมาให้ลองที่สโลวาเกียนะครับ ที่ราคา ครึ่งลูกนะครับผลนะครับ สวีเดนชนะ 1-0 นะครับก็เสียเต็มกันไปนะครับโอ้โหเสียดายครับถ้าสวีเดนไม่ได้ลูกโทษนะครับนะ โอกาสเสมอนะครับ 0-0 นะครับนะมีแน่นอนครับนะเสียดายครับสวีเดนนะครับได้ลูกโทษก็ ชนะไปนะครับคู่ที่2ครับ ให้ลองไปที่ เช็คนะครับราคาปอนะ ผลนะครับเสมอ 1-1 ครับ ก็กินครึ่งกันไปนะครับนะครับ ส่วนนะครับบอล VP นะครับของ อาเหมานะครับเมื่อคืนก็ ไม่รอดนะครับนะตามหน้า YouTube เลยนะครับเมื่อคืนนะครับ ได้ครึ่งนะครับแล้วก็เสียเต็ม1คู่นะครับนะ ส่วนสเต็ปนะครับโอ้โหเสียดายนะครับสเต็ป4นะครับของอาเหมานะครับ กินเต็ม3นะครับตาย1ตัวนะครับตาย1ตัวนะครับโอ้เสียดายนะครับนะ เดี๋ยวนี้ก็จะคัด เอาไว้ให้เหมือนเดิมครับสำหรับในกลุ่มของ อาเหมานะครับนะ ในกลุ่มของอาเหมานะครับก็นะไหนวะนะครับ นี่นะครับนะครับวันนี้นะครับตอนเช้านะครับอาเหมาก็ให้บอลสดไปนะครับนะให้บอลสดไปนะครับนี่นะครับ อาเหมาก็ให้บอลสดนะครับทุกๆวันนะครับนะคัดเหมือนกันนะครับนะใครอยากได้บอลสดนะครับ ก็เข้าไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับสำหรับบอลสดนะครับบอล VP หรือบอลสเต็ปนะครับนะ อ่ะมานะครับมาดูนะครับ3คู่กันดีกว่านะครับวันนี้นะครับบอลค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกครับฮังการีนะครับพบกับฝรั่งเศสนะครับล่าสุดนะครับฝรั่งเศสชนะไปครับ 2-1 นะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดนะครับของฮังการีนะครับ นัดแรกนะครับนาเล่นในบ้านนะครับแพ้ไปนะครับ 3-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านเสมอ 0-0 นัดที่3ชนะ 1-0 นัดที่4ไปเยือนนะครับชนะ 4-1 นัดที่5ไปเยือนชนะ 3-0 นะครับ ดูครับเกมเหย้านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้ 3-0 นัด2เสมอ 0-0 นัด3ชนะ 1-0 นัด4เสมอ 3-3 นัดที่5ชนะ 2-0 นะครับ ดูครับ5นัดหลังสุดนะครับ ของฝรั่งเศสนะครับนัดแรกนะครับเล่นในบ้านชนะ 1-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านชนะ 3-0 นัดที่3เล่นในบ้านชนะ 3-0 นะครับนัดที่4ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่5นะครับไปเยือนชนะ 2-0 นะครับฝรั่งเศสนะครับ5นัดหลังสุดนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับชนะ 1-0 นัด2ชนะ 2-0 นัด3ชนะ 1-0 นัด4ชนะ 2-1 นัดที่5นะครับ ชนะ 1-0 นะครับส่วนใหญ่นะครับ จะชนะนะครับ แค่เม็ดเดียวนะครับนะ 1-0 กับอันนี้แค่ 2-0 นะครับนัดเดียวนะครับชนะ 2-0 นะครับ อันนี้ 1-0 นี่ก็ 2-1 นี้ 1-0 เท่านั้นนะ มาดูในกลุ่มสักหน่อยนะครับกลุ่ม F นะครับนะ นัดแรกนะครับฝรั่งเศสนะครับเก็บ3แต้มไปนะครับชนะ 1-0 นะครับส่วนฮังการีนะครับแข่งนัดแรกแพ้ไปนะครับนะ มาดูครับที่แฮนดิแคปนะครับ เลทและ <laughs> เขียนผิดนะครับเขียนผิดขออภัยกันด้วยนะโอ้นะครับดูผิดโอ้โหเอาเบี้ยวอีกแล้วนะครับเบี้ยวอีกแล้วนะครับ มาดูครับแฮนดิแคปนะครับ เลทแรกครับเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับนะน้ำเจ้าบ้านที่ 0.85 ครับส่วนทีมอยู่ที่ 1.05 นะครับ เลทที่2นะครับไหลขึ้นนะครับนี่ไหลขึ้นเลยนะครับอยู่ที่1 จุด นะครับลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 0.98 ครับส่วนทีมเยือนที่ 0.95 นะครับเรทราคาโอเวอร์นะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเรทแรก นะครับเรทที่2ราคาอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ ดูจากสถิตินะครับนะ ฝรั่งเศสนะครับชนะทุกนัดนะครับทุกนัดเลยนะ วันนี้ครับเรทราคานะครับไหลมาที่ลูกครึ่งนะ น้ำก็นะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับนะ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับทีมเยือนก็ไหลลงนะครับแค่นะครับ 0.95 เองนะครับอันนี้ 0.98 นะ ไทยเลือกเชียร์นะครับจากดูจากสถิตินะครับรวมๆแล้วนะครับวันนี้นะครับ เอาเหมามองนะครับว่านะครับ ฝรั่งเศสนะครับ น่าจะชนะนะครับแต่ ไม่น่าขาดนะครับให้ลองครับคู่แรกให้ฮังการีไปนะครับนะ มาดูคู่ที่2นะครับเยอรมันกับโปรตุเกสนะครับคู่นี้น่าจะมันนะครับ มาดูสถิตินะครับที่เจอกันนะครับ4นัดล่าสุดนะครับ โปรตุเกสนะครับไปเยือนนะครับแพ้ไม่ใช่ไปเยือนนะครับโปรตุเกสนะครับ แพ้เยอรมันไปครับ 4-0 นะครับนัดที่2นะครับ ก็แพ้เยอรมันไป 1-0 นะครับ นัดที่3แพ้เยอรมันไป 3-2 นะครับนัดที่4นะครับไปเยือนแพ้ 3-1 ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางเยอรมันครับที่ชนะโปรตุเกสนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของโปรตุเกสนะครับ นัดแรกนะครับไปเยือนนะครับชนะ 3-0 นัด2ในบ้านชนะ 4-0 นัดที่3ไปเยือนเสมอ 0-0 นัดที่4นะครับไปเยือนชนะ 3-1 นัดที่5นะครับ ไปเยือนเสมอ 2-2 นะครับ ดูครับเกมย่อนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับชนะ 4-0 นัด2แพ้ 1-0 นะครับนัดที่3ชนะ 7-0 นัดที่4ชนะ 3-0 นัดที่5นะครับเสมอ 0-0 นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเยอรมันนะครับนัดแรกนะครับไปเยือนแพ้ 1-0 นะครับนัดที่2ในบ้านชนะ 7-1 นะครับนัดที่3นะครับเสมอ 1-1 ครับเสมอเดนมาร์กนะครับนัดที่4นะครับเดนมาร์กแพ้ 2-1 นัดที่5ไปเยือน ชนะ 1-0 นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับเกมเยือนนะครับนัดแรกนะครับแพ้ 1-0 นัดที่2ชนะ 1-0 นัดที่3แพ้ 6-0 นัดที่4ชนะ 2-1 นัดที่5นะครับเสมอ 1-1 นะครับ เอาดูในกลุ่มนะครับ กลุ่ม F นะครับนะโปรตุเกสนะครับ นัดแรกนะครับชนะนะครับเก็บ3แต้มไปนะครับส่วนเยอรมันนะครับ แข่งนัดแรกนะครับก็แพ้ไปนะครับยังไม่มีแต้มนะครับนะ มาดูครับที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับนะเปิดมาที่ปอนะครับ น้ำจะว่าที่ 0.81 ครับส่วนทีมเยือนครับอยู่ที่ 1.09 นะครับ rate ที่ 2 ราคา คงที่นะครับราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับ 1.02 กันเลยนะครับนะส่วนทีมเยือนอยู่ที่ 0.91 ครับราคาโอเวอร์ rate แรกก็2ลูกควบ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับนะแล้วก็ rate ที่ 2 ไหลขึ้นนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ เจอแบบนี้นะครับอาเหมาขอเชียร์บอลรอนะครับนะครับ คู่ที่2นะครับ นะ ลองที่โปรตุเกสนะครับนะมาดูคู่ที่3นะครับวันนี้ จัดเลยนะครับ3คู่ไปเลยครับวันเสาร์วันนี้นะครับนะ มาดูครับ นะครับล่าสุดนะครับสเปนกับโปรตุเกสนะครับที่เจอกันนะครับเป็นฝั่งสเปนนะครับกดไปเลยครับ 6-0 แบบยับยับนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของสเปนนะครับนัดแรกนะครับเสมอ 0-0 นะครับนัดที่2เสมอ 0-0 นัด3ชนะ 3-1 นัด4ไปเยือนชนะ 2-1 นัดที่5เสมอ 1-1 ครับได้บ้านนะครับ ดูครับเกมเหย้านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ 0-0 นัด2เสมอ 0-0 นัด3ชนะ 3-1 นัด4เสมอ 0-0 นัดที่5นะครับชนะ 6-0 นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของ โปแลนด์นะครับนะนัดแรกนะครับ แพ้นะครับสโลวาเกียไป 2-1 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านเสมอ 2-2 นัดที่3เสมอ 1-1 นะครับนัดที่4ไปเยือนแพ้ 2-1 นัดที่5ในบ้านชนะ 3-0 นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้ 2-1 นัด2เสมอ 3-3 นัด3แพ้ 2-0 นัด4ชนะ 2-1 นัดที่5ชนะแพ้ 1-0 นะครับ ดูนะครับในกลุ่มนะครับกลุ่ม E นะครับนะ สเปนนะครับแข่งนัดแรกนะครับเสมอเก็บไป1แต้มครับส่วนโปแลนด์นะครับแข่ง1นัดแพ้ไปนะครับยังไม่มีคะแนนนะครับ มาดูครับที่แฮนดิแคปนี้นะครับ เลทแรกนะครับเปิดมาที่1ลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ 0.90 แล้วส่วนทีมเยือนอยู่ที่ 1.00 นะครับเลทที่2ไหลขึ้นไปอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.86 นะครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ 1.07 นะครับเรทราคาโอเวอร์นะครับ ที่2ลูกครึ่งนะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2ถือว่ายังพอโอเคอยู่ได้นะครับ2ลูกครึ่งนะครับ มองจากเรทราคาน้ำนะครับเอาเหมาขอเชียร์เจ้าบ้านแล้วกันนะครับนะครับ มาก็สรุปนะครับ3คู่นะครับ คู่แรกนะครับ ให้ลองไปที่ ฮังการีนะครับ ลองที่ลูกครึ่งนะครับคู่ที่2นะครับ ลองไปที่โปรตุเกสนะครับ ลองที่ราคาปอนะครับ คู่ที่3นะครับ ต่อไปที่สเปนนะครับ นะ ให้เลือกนะครับมีเลท2เลทนะครับนะลูกควบลูกครึ่งนะครับกับ ลูกครึ่งนะครับนะ เอาเหมานะครับมองว่านะครับวันนี้สเปนชนะแน่นะครับแต่ รอลุ้นกินเต็มเท่านั้นนะครับแต่วันนี้นะครับอาเหมาขอเลือกเลทนะครับนะ อยู่ที่ท่านชอบนะครับท่านชอบเลทไหนนะครับนะ อาเหมาขอเลทปลอดภัยไว้สักหน่อยนะครับนะลูกควบลูกครึ่งแล้วกันนะครับนะ ส่วนมากนะครับจะบอลต่อนะครับนะครับ นะก็จัดไปครับลูกครึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่วันนี้อาเหมาขอใส่ไปที่ ลูกควบลูกครึ่งแล้วกันนะครับนะมาลุ้นนะครับกินเต็มดีกว่านะครับ ครับสรุปนะครับ3คู่ให้ไปแล้วนะครับหน้า YouTube นะครับนะครับใครอยากได้บอล VP หรือสเต็ปก็ให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมานะครับสอบถามรายละเอียดวิธีเข้ากลุ่มก็ AHMAO 99 นะครับนะถ้าอยากสมัครนะครับก็ @UFG898 นะครับ100 บาทเท่านั้นก็สามารถเข้ากลุ่มของอาเหมาได้เลยนะครับนะรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ